ภารกิจสำคัญของมูลนิธิส่งเสริม ที คิว เอ็ม ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือความพยายามในการที่จะเผยแพร่ หลักการแนวคิดและก็ปรัชญา ของ ที คิว เอ็ม ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการผลิตเรื่องการให้บริการแล้วก็เรื่องของการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เพราะเราเชื่อว่า ที คิว เอ็ม นั้นเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คนได้คิดได้ใช้วิธีการวิเคราะห์การทำงานอย่างมีเหตุมีผล มีการใช้ข้อมูลใช้ความจริงแล้วก็มีการตัดสินใจด้วยความคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับการใช้ความคิดที่เป็นทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้คนสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีเหตุมีผล นะครับกลุ่มคุณภาพนะครับที่เป็นกลุ่มที่เกิดจากการรวมตัวของพนักงานในหน่วยงานเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการในการที่จะพัฒนาปรับปรุงงานหรือแก้ไขปัญหาโดยขั้นตอนของ คิว ซี เจ็ด ขั้นตอนนะครับเราเรียกว่า seven step ของ คิว ซี เนี่ยนะครับเจ็ดขั้นตอนที่ว่านี้จะเริ่มต้นด้วยการกำหนดหัวข้อของสิ่งที่เขาต้องการจะดำเนินการก่อนว่าเขาต้องการดำเนินการเกี่ยวกับอะไรเช่นอาจจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มพูนประสิทธิภาพปรับปรุงประสิทธิภาพหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะลดต้นทุนเมื่อกำหนดหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สองก็มาในทำการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนั้นนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆทั้งหลายแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายว่า ประสิทธิภาพที่เราต้องการจะเพิ่มขึ้นหรือต้นทุนที่เราต้องการจะลดลงนะครับหรือว่าการทำงานที่ต้องการให้สบายขึ้นนั้นจะต้องการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็เป็นการกำหนดเป้าหมาย เมื่อการกำหนดเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับในขั้นที่สามก็จะเป็นการที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆทั้งหลายนะครับว่าข้อมูลนั้นเราวิเคราะห์ออกมาแล้วนั้นมันได้สาเหตุหรือว่าต้นเหตุของสิ่งที่เป็นตัวที่เราจะต้องการพัฒนาปรับปรุงนั้นคืออะไรบ้าง ในขั้นต่อไปก็จะเป็นการกำหนดแผนการนะครับในการที่จะดำเนินการนะครับกำหนดแผนการในการดำเนินการเสร็จแล้วขั้นต่อมาก็ดำเนินการตามแผนการต่างๆทั้งหลายนะครับดำเนินการตามแผนการต่างๆทั้งหลายเป็นขั้นที่ห้าแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อดำเนินการไปเสร็จเรียบร้อยขั้นที่หกก็จัดการรวบรวมประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นว่าผลลัพธ์ที่เราได้มานั้นมันเป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือไม่มาถึงขั้นตอนที่เจ็ดก็คือเพื่อที่จะรักษาระดับของเป้าหมายต่างๆทั้งหลายให้มันคงอยู่ก็จะมีการกำหนดมาตรฐานในการปฏิบัติงานในการทำงาน ซึ่งกำหนดมาตรฐานตรงนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนกับการที่จะติดตั้งเป็นเบรกเอาไว้นะครับให้การพัฒนาปรับปรุงของเรานั้นสามารถที่จะรักษาระดับต่อไปได้เมื่อเราได้ระดับต่อไปนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรักษาไว้ให้มันคงที่ คำว่านวัตกรรมแปลว่าการทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆในโลก อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆในประเทศ หรือแม้แต่สิ่งใหม่ๆในสถานที่ทำงานของเรานะครับ นวัตกรรมนั้นก็จึงเหมือนกับเป็นการทำ คิว ซี นั่นเอง ก็คือการที่จะพัฒนาปรับปรุงยกระดับ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน หรือว่าทำให้การทำงานนั้นสะดวกสบายขึ้น การทำนวัตกรรมนั้นก็เป็นการทำ คิว ซี อย่างหนึ่ง โดยการที่จะเริ่มด้วยการกำหนดหัวข้อที่เราต้องการจะดำเนินการ เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนะฮะดำเนินการปรับปรุงพัฒนายกระดับต่างๆทั้งหลายให้ได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หลังนั้นแล้วก็จะมีการจัดทำมาตรฐานเพื่อจะทำให้ระดับนั้นคงอยู่ เพื่อที่จะยกระดับขึ้นไปในการทำวงรอบต่อไปนะครับ สำหรับคุณครูทั้งหลายนะครับที่ต้องการที่จะออกแบบแผนการเรียนการสอนให้นักเรียนคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นก็ต้องวิเคราะห์ตัวผู้เรียนซะก่อนนะฮะว่าให้รู้ว่าตัวผู้เรียนนั้นเนี่ยนะครับเขามีความสนใจในเรื่องอะไร เราต้องจับปัญหาใกล้ๆตัวเขา เพื่อจะทำให้เขาเริ่มมีจุดสนใจซะก่อน เช่น ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของการมาเรียนสายนะฮะเราก็ยกตัวปัญหาตรงการมาเรียนสายของเขาเองเนี่ยให้เขาได้ลองหัดวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่เขามาเรียนสายเนี่ยเขามาเรียนสายเนี่ยเพราะอะไรนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าวิธีการหรือทางเลือกในการแก้ไขปัญหาทำอย่างไรบ้าง หรือว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการเรียนทำให้คะแนนไม่ดี เรื่องการสอบ midterm ไม่ได้คะแนนดี หรือการสอบ final ไม่ได้คะแนนดี นั้นเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะทำไมเขาถึงทำการสอบไม่ได้คะแนนดี เขาดูหนังสือไม่ถูกต้องหรือเปล่า หรือเขาจัดสรรเวลาไม่เป็นหรือไม่ หรือว่าเขามีปัญหาที่เข้ากับเพื่อนฝูงไม่ได้ เขามีปัญหาในเรื่องของความไม่สามารถในการที่จะพูดหน้าชั้นได้ สิ่งต่างทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยครับให้หยิบยกปัญหาใกล้ๆตัวของนักเรียนเข้ามาและให้เขาหัดในการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเล่าสอนเครื่องมือง่ายๆต่างๆหลายให้เขาเช่นแผ่นตรวจสอบ หรือว่าเครื่องมือในการสร้างกราฟการสร้าง Pareto Diagram ต่างทั้งหลาย ในเรื่องของการใช้ผังก้างปลาเข้ามา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับเมื่อเขาเริ่มสนุกกับการที่จะวิเคราะห์ปัญหารวบรวมข้อมูล เริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งหลายได้ด้วยตัวเขาเองแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาสนอกสนใจและแก้ไขปัญหาเป็นในที่สุด